สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับคนที่ต้องการจะย้ายอีเมลใน inbox ของเรานะคะในระบบเก่าซึ่งเป็นระบบ Live@Edu นะคะมายังระบบใหม่นะคะซึ่งเป็น RSU Google Apps นะคะสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเตรียมเรื่องของตัว username ของระบบเก่านะคะแล้วก็ password ในระบบเก่านะคะรวมถึง username กับ password ในระบบใหม่ด้วยนะคะ username ของแต่ละคนเนี่ยทั้งเก่าและใหม่อาจจะเป็นตัวเดียวกันก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับว่า ถ้าเมื่อก่อนเราเป็นรหัสนักศึกษานะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าไม่ใช่เป็นชื่อคนนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบ เป็น username ก็จะเหมือนกันนะคะ ค่ะตอนนี้เราดูขั้นตอนกันก่อนนะคะว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะคะสิ่งที่ต้องทำสิ่งแรกนะคะเข้าไปที่ gmail.com นะคะแล้วก็ใส่ username นะคะแล้วก็ password ของระบบ Google Apps ลงไปนะคะกดที่ sign in ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเมลตอนนี้เมลทุกอย่างนะคะจะเป็นเมลที่มีแค่ระบบเมล greeting นะคะจากทาง Gmail Team นะคะให้ไปที่ฟันเฟืองตรงมุมขวาบนนะคะกดที่ฟันเฟืองแล้วเลือก setting ค่ะ หลังจากนั้นให้ไปเลือกที่ account นะคะ เลือก add a POP 3 mail นะคะ email address ตรงนี้นะคะให้ใส่เป็น user name at นะคะ transfer.rsu.ac.th นะคะใส่ทุกคนเหมือนกันหมดนะคะขั้นตอนนี้หลังจากนั้นกด next step ค่ะ ถึงตอนนี้ให้ใส่ username ในระบบเก่านะคะซึ่งขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคน ระบบ เป็น username เหมือนกันหรือไม่เหมือนกันนะคะอันนี้คือ username ในระบบเก่าของเก๋นะคะแล้วก็ใส่ password ของระบบเก่าลงไปนะคะ POP server นะคะให้ทุกคนใส่คำว่า sixprd0111.outlook.com พอร์ตให้ใส่ว่าเลือก 995 นะคะ ติ๊กนะคะให้เลือกถ้าเราต้องการที่จะให้ในระบบเมลเดิมยัง keep ข้อมูลไว้อยู่ก็กดที่เทคอันบนนะคะอันที่สองให้ทุกคนติ๊กนะคะส่วน label นี่คือให้มันคัดกรองให้นะคะว่าอีเมลนี้เป็นอีเมล มีการกรองมานะคะซึ่งเกดจะตั้ง label นะคะเป็น tag ว่าเป็น เมลจาก ระบบเก่านะคะเป็นการแค่ให้เรารู้นะคะแล้วกดโอเค หลังจากนั้นนะคะช่องที่4ไม่ต้องกดนะคะจะช่องที่4มันหมายถึงคล้ายๆกับdelete นะคะจะเป็นการ archiving นะคะก็คือจะไม่อยู่ใน inbox เลยนะคะจะอยู่ใน all mail นะคะ ก็ทางเกดจะไม่เลือกนะคะหลังจากนั้นให้กด add account ค่ะ ตรง step นี้นะคะเขาก็จะบอกว่าเมลได้ add ไปแล้วนะคะเราสามารถได้รับเมล ในระบบเก่าผ่านทางนี้ได้นะคะแต่ตรงนี้เขาถามว่าจะให้เราสามารถ send mail as หรือเปล่านะคะให้กด no ไปนะคะแล้วก็กด finish ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็รออีเมลเข้ามานะคะอีเมลก็จะเข้ามาในกล่อง inbox ของเรานะคะ ก็จะเป็นเมลที่อยู่ในระบบเดิมจะเข้ามานะคะตอนนี้ก็ต้องรอก่อนนะคะเมลเข้ามาปุ๊บก็จะสามารถเช็คเมลได้นะคะ ค่ะเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ